สวัสดีทุกคน เรามาอีกแล้ว และนี่ก็คือลูกของเรา เรากำลังจะไปเดินเล่นกันนะ ซ่าหันมาสิลูก โรซ่า โรซ่าดูผู้ชมหน่อย ซ่าดูแม่นี่ นี่ โอ้ยไม่สนใจแม่เลย โอเค เดี๋ยวเราจะไปรับลูกอีก เขารออยู่แล้ว โอเค แล้วน้องนั่งตรงนี้แล้วพี่จะนั่งไหนวะเนี่ย พี่นั่งข้างหน้าของพี่เกิ้ลนะลูก โอเค โอเค ตอนนี้เราก็รับลูกเรามาแล้วนะ แล้วก็ไอตัวเล็กนี่
ที่ฟ้าคือร้อนมากอ่ะ
โรซ่าไม่ขึ้น ตัวนั้นอยากวิ่งนะ ปล่อยเขา โอ้ยโบไปไม่ไหวหรอกโบเอ้ย โอ้ยโบไปไม่ไหวหรอกดูดิ อย่างนั้นยังจะไปอีกอะโอ้ยตายแล้ว โบไม่ไปลูกไม่ไป ดูสิน่ะ นำไปแล้วทุกคน เกิ้ลอย่าลงนะ น้องก็ไปด้วย โบไปไม่ไหวหรอกลูกอยู่นั่นแหละ ดูเขาเดินไม่ไหวนะทุกคน เพราะว่าเขามีสามขา เล่นเกาะดีๆนะลูก น้องนั่งดีๆนะคะ ดูวิ่งไปแล้ว ดูเขานะ นู่น วิ่งเข้าป่าเข้าอะไรเลยทุกคน <laughs> ดีไหมดีไหมอ้าว ดีไหมลูก นี่นะก็วิ่งกันไปนำหน้าแล้วนะ โอเคเกิ้ล เกิ้ลชอบมาก อ๋อเจ๊งอย่าเสียงดังลูก นี่นะ ก็เราก็พร้อมเดินกันแล้ว นู่นไงถุงเงินอยู่นู่น ชอบมากป่าเนี่ย พอใจมาขึ้นรถ ถุงเงินเดี๋ยวเราก็ไปหาถุงเงินไง โอเคไหม สนุกกันใหญ่เลย อันนี้ไม่สนุก
แมงอะไรอยู่บนรถหนูก็ไม่รู้ว่ามันบินไปแล้วอ่ะ
อ๋อโอเคไม่เป็นไรนะ นู่น รอเกิ้ลก่อนนะ โอเค โอ้ เข้าไปทำไม เออ ทำอะไรนะลูก นี่ ระวังระวังมันจะกัด
มากิน
<laughs> สนุกไหม สนุกไหมลูก อ้าว สนุกไหมเนี่ย สนุกไหม กู้กัน ไปอยู่ใกล้ๆพี่สิ แม่ถ่ายรูป เดี๋ยว
อ้ำ
ใจออกไปก่อน ใจออกไปก่อน พี่จะถ่ายรูประวังมือนะ โอเค ทุกคนดูเหมือนว่าเขาอยากกลับบ้านแล้วนะ เดี๋ยวเราก็จะกลับบ้านกันเลย มาแล้วเด็กๆ ซาฟูมาแล้วลูก กลับบ้านกันนะ เด็กๆ ยุงเยอะเนี่ย โอเคไปทุกคน
Run.
รอโรซ่าก่อนนะ